Hi ขอสวัสดีเลยขออัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ NeetuberCN ค่ะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะเสียงแหบแล้วก็แห้งๆ คือตอนนี้ไม่สบายนะคะ ขออภัยในเรื่องนี้แล้วกันเนาะวันนี้นะคะนี่ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อัดคลิปมาสักระยะหนึ่งเลยนะคะ เนื่องจากไปค่ายมาเนาะแล้วกลับมาจากค่ายแล้วก็ ป่วยนิดนึงก็คือแบบว่าพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยมันก็เลยเสียงเป็นอย่างที่เห็นนะคะทุกคน นั่นแหละวันนี้นะคะนี่ก็มีโอกาสแบบว่าไปช้อปปิ้งมาเล็กๆน้อยๆเนาะแบบวันนี้เราไป open house มา แล้วก็ แวะเซเว่นอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อของ ต่างๆนะคะแล้วเราไปเจอตัวหนึ่งที่เราแบบว่าอยากลองมาสักพักแล้วแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้ลองนะคะ ก็รอบนี้ก็ได้ซื้อมาแล้วนะคะ ก็คือไปอ่านรีวิวมาต่างๆนานาเขาบอกว่ามันขาวจริงอะไรจริงอะไรเงี้ยแบบต้นทุนที่มันแบบ ไม่แพงถูกๆแบบเราเป็นนักเรียนเนาะเรายังแบบ เขาเรียกอะไรเรายังหารายได้เองไม่ได้อะไรเงี้ยเราควรใช้อะไรที่แบบว่า งบน้อยประหยัดประหยัดแล้วก็ไม่เดือดร้อนพ่อแม่เนาะมันต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนั่นแหละ ซึ่งนี่ก็จะดูแลตัวเองนะคะเราจะเริ่มแล้วนะทุกคนปรบมือ คือเราไม่เคย <laughs> เขาเรียกอะไรอะ แทบไม่ทาครีมอะไรเลยคือไม่ทาเลยจริงๆนะ แต่แบบมันจะมีช่วงนึงที่แบบว่าอยู่ดีก็ขยันทาเพราะมะซื้อมาให้ก็เห่อไง จอห์นสันแบบทาทุกวันทุกวันทุกวัน แต่พอ ผ่านๆมาก็ขี้เกียจนะคะก็ไม่ทาอะไรเลย นี่แหละทุกคนเราไปอ่านรีวิวมาแล้วแล้วก็จะลองดูนะคะถ้านี้ขาวขึ้นหรือว่าผิวดีเนียนขึ้นหรืออะไรก็ตาม เพื่อนๆจะทักเพื่อนๆรอบตัวทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วก็จะถามว่าแบบใช้อะไรมันดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ถ้ามันไม่ดีก็จะไม่เห็นความแตกต่าง แค่นั้นเลยนะทุกคนแค่นั้นเลย นะคะนี่คือตัวนี้ที่เรากำลังจะลองเนาะ ก็ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่า เราดูค่ะ ต่อไปทุกคนอันนี้ เห็นทีไรเป็นต้องแพ้แล้วต้องซื้อมาทุกรอบนะคะก็จะเป็นของ Sis to Sis นะคะเป็นเครื่องสำอางแบบซองแบบพกพาอะไรเงี้ย คือด้วยความที่นีชอบไปค่ายชอบไปเที่ยวชอบอะไรเงี้ย เวลาพกแบบเนี้ยมันสะดวกนะแบบเราไม่ต้องพกลิปเป็นแท่งยาวๆเราไม่ต้องพกมาสคาร่าเป็นยาวๆเป็นแท่งกลมๆอะไรเงี้ยมันเป็นแบบซองมันพกง่ายแล้วคือถ้าเราลืมออกไปใช่ปะแล้วก็แวะเซเว่นแล้วก็ซื้อได้เลยอ่ะคือเดี๋ยวนี้มันสะดวกมาก นั่นแหละเราก็เลยได้มาสคาร่ามาอีก <laughs> คือแพ้ทางมาสคาร่ามากๆมาสคาร่ามันดีมากมันแบบสะพรึงวื้อวึงแบบขนตาดีมาก แล้วก็อันนี้เป็น ลิป matte เนื้อนุ่มแน่นติดทนนะคะเป็นสี honey หรือเปล่า honey rose นี่เบอร์ 11 นะคะหรือเบอร์ 11 ไม่รู้จะเข้ากับเราไหม ว่าเราก็ไม่คือที่ซื้อมา เพราะมาสคาร่าค่ะเพราะชอบมาสคาร่าเนาะแต่ลิปก็สีมันก็จะประมาณเนี้ย มันไม่ใช่ทางเราเลยอะ แต่พอผสมสีเข้ากับ สีที่ปากที่ตอนแรกที่ทามาก็ โอเคอยู่ คือส่วนตัวไม่ชอบสีอ่อน เพราะว่านี่รู้สึกว่า นี่เป็นคนหน้าค่อนข้างคมเข้มอะทุกคนมันก็เลยเวลาทาลิปสีอ่อนๆอะมันจะดูแบบ มันไม่ใช่ มันดูไม่มีสีสัน มันดู ไม่ชอบอะเป็นคนที่ชอบลิปสีสันมากกว่า แบบสีส้มหน่อย นูดหน่อยอะไรเงี้ยแบบที่มันจะออกสีสันนะคะ แล้วก็สีแดง ชมพูแบบแดงๆอะไรเงี้ย คือจะไม่ทาสีอ่อนๆ เพราะรู้สึกว่าเหมือนคนป่วย <laughs> นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งที่นีได้มานะคะ อันนี้ก็เป็น Fresh Up ของ U-Star นะคะ อันนี้เป็น Eyeshadow นี่อ่านแล้วมันเขียนว่าอะไรนะ วิงวิงหรืออะไรสักอย่าง เราก็เลยแบบ โอเค เอามาลองดูอะไรเงี้ย คนก็คือทัดมาก แล้วคือมีน้องๆหลายๆคนที่ขอมาแบบให้รีวิว ให้รับคำท้าสกูชี่อะไรเงี้ย คือแบบ เสียงเราเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เลยยังไม่ได้อยากรับคำท้าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสกูชี่นี่ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มหรืออะไรเนาะ แต่ว่าอันเดิมก็ยังอยู่ครบอยู่ แต่ว่าแค่ว่าแบบมันเก็บอยู่ในที่ที่แบบมันหยิบออกมายากนะคะ ก็เลยโอกาสที่จะเอาออกมาเล่นก็คือจะน้อยลงเนาะ นั่นแหละทุกคน แล้วก็ถ้าหลังจากนี้นี่จะไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่าอะไรก็ตาม จงรู้ไว้นะคะ ว่านี่ติดเรียนติดเตรียมเข้ามหาลัย แล้วก็เตรียมสอบต่างๆนานา คือมันวุ่นวายมากในช่วงนี้นะคะ ก็ขอมาอัพขออภัยด้วยนะคะ ที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ แล้วคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อด้วย ก็ขออภัยอีกทีนะคะ คือ มัน ไม่มีเวลาเนอะก็นั่นแหละทุกคนวุ่นวายมากในเรื่องการเข้ามหาลัยต่างๆนานา แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่นี่ไปค่ายมานะ คือนี่ถ่ายคลิปบรรยากาศค่ายเล็กๆน้อยๆมาฝากอะไรอย่างงี้ว่าแบบมันเป็นยังไงเนาะปีนี้ แต่ก็ จะมีเวลาตัดต่อแล้วก็ได้ลงเมื่อไหร่ก็อินชาอัลลอฮ์นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ดูเนาะ ไปค่ะ คลิปนี้นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย